ตอนนี้มี สามสิบรูปนะครับสามเณรจากคราวที่แล้วเรามามีอยู่ประมาณ ยี่สิบเนาะ
เทอายุวันโนสุขัง
สวัสดีครับช่องมีซะป๊ะครับวันนี้เปิดคลิปกันแปลกๆเปิดคลิปกันบนรถนะครับบนถนนเส้นทางเดินทางขึ้นไปสู่อำเภอฝางหรือว่า อ่าอำเภอแม่อายนะครับซึ่งวันนี้ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในหลายๆคลิปที่ผู้ใจบุญของเราก็คืออ่าคุณคุณป้าลิลลี่นะครับจากออริกอนนะครับ เปิ้นไหว้วานให้ผมนะครับผมได้ ไปซื้อเกี่ยวกับอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างต่างๆนี่นะ เพื่อไปถวายวัด สำนักสงฆ์วัดทุ่งกวางทองที่เราเคยไป ร่วมบุญนะครับที่มีเณรน้อยหลายๆท่านนะ ก็ ออกบ้านมาวันนี้ออกมาเช้าหน่อยครับประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆซึ่ง เราจะต้องไปแวะห้างสรรพสินค้าเพื่อ ไปซื้ออาหารแห้งแล้วก็ของใช้อะไรอย่างต่างๆนะครับ พอดีสืบข่าวมาละโทรไปถามลูกศิษย์ละ ห้างสรรพสินค้านี่จะเปิดประมาณหกโมงเมื่อเช้านะครับ เปิดเจ้าขนาดแต่ก่อนนี่จำได้ว่าเป็นวัยรุ่นนี่ห้างมันจะเปิดสิบโมงไปป่ะนะแต่ประเดี๋ยวนี่หกโมงก็เปิดแล้วครับ ถ้าในเมืองก็ประมาณเจ็ดโมงเนาะเปิด ก็คงจะมีอย่างหลายๆอย่างที่จะได้อู้จากันนะครับผมเดี๋ยว ไปติดตามชมรายละเอียดกันในคลิปดีกว่าเพราะว่า วันนี้ผมมีงานบวงสรวงด้วยนะครับ คงจะเดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศพิธีบวงสรวงเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผม ไปติดตามกันในคลิปเลยครับ เออมันกระพริบเฮ้ยเพราะ frame rate มันสูงแล้วก็ ไฟมันมันกระพริบเดี๋ยวมาแวะซื้อครัวก่อนนะครับที่เราจะ เอาไปถวายวัดนะแต่คงจะถ่ายนักมาได้เนาะมันเป็นในห้างแล้วก็ ไฟมันไฟมันกระพริบเนื่องจากว่า frame rate มันมาได้กันนะครับ อันนี้ของที่จะซื้อไปตามวัดนะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มันเช็คก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปใส่รถกันนะครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่าเบสป้าลิลลี่ฝาก เอาไว้เป็นกำลังอกกำลังใจในการออกกำลังกายไปซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกาย
ขอบคุณครับ
วันนี้แต่งตัวรอนะครับ
มาธุระข้างนอกครับ
แต่วันนั้นมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปอ่ะตอนที่คลิปเข้าป่าที่ว่าป่อต้องการถุงแล้วให้เบส เอาถุงพลาสติกไปส่งที่ไปซ่อไอ้พักไอ้อย่างวะ พักไอ้อย่างก็ ดอกสะแลเออไม่ใช่ไอ้อย่างที่มันออกจากดินอ่ะ
ดอกดิน ดอกกระเจียว
ไม่ใช่ไอ้อย่างก็ที่ ที่ไปใส่แข็งแรงอ่ะอย่างอ่ะ
ดอกข่า
ไอ้อย่างก็ที่มันอยู่ในป่าดอกนางแล้ว
อ๋อเออ
เออนั่นแหละแล้วก็ระเบิดเอาไปส่งเขาก่อนเนาะคลิปนั้นนะนะเขามาคอมเมนต์ว่าโอ้ลูกบ่าวใจหมอเฮ้ยห้องห้องก็มาได้ที่สำคัญสำเนาถูกต้อง <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะได้ได้ได้โอเคเพราะเขาทำเรื่องนี้อยู่แล้วพี่
แป้งนี่มันเป็นแป้งหินล่ำอย่าง
พี่นี่จะทำเกี่ยวกับสวนส้ม
ตั้งมาสมัยทุกพ่ออยู่เขาตึงแรงกลับเนี่ยเพราะว่าอาศัยว่าอัน
ทำในหน้าในหน้าสวนส้ม เออของพี่มีมีอยู่นะมีสวน
ลายมือลายนี่ครูบาอาจารย์ยังอยู่แอกอะ
ที่มาทำนะ
บางคนว่าเอ้ยกลับ
มี
กลับแป้งเจิมในยามบัดล่างไงพ่อง
ใช่ที่ขายอยู่นะ
คือมันเปลี่ยนอันอันที่ทุกพ่อใจมาเรื่องของเรื่องอะ
เขามาขออยู่จะซื้อที่อะไรเงี้ย
พอเปิ้นมรณภาพแล้วเขาก็เลยมาใจต่อ
ทำสวนส้ม
พี่ยับ
ทีนี้เขาก็เลยอยากให้อ่าห้อยตีนห้อยมือครูบาอาจารย์เนี่ยมันติดนี่อยู่แอกอะเขาก็เลยมาล้างเขาปล่อยมันเนี้ย
มีร้อยสี่สิบเอ็ดไร่อะ ส่งส่งให้สวยมากเลย
เป็นโยงเดียวผีปู่ย่าได้เดี๋ยวพี่โยง
มันหมดเขามันใกล้จะหมดเขาก็แท่งเอา
เออ เออ
ผีปู่ย่าอัน
ซื้อแป้งหินล่ำมาแท่ง
เอา
นี่
มาอย่างเอา
ผีปู่ย่านี่เดี๋ยวเขาขอ ไหว้ข้างนอกนี่เสร็จเขาก็ไปไหว้เนาะ
เนี่ยกราฟนี่มันสมัยทุกปอแล้วนะนี่นะโอ้
เป็นรวดไหว้
นี่เป็นแป้งเจิม อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเอาใส่ไอ้แผ่นทอง
เผื่อเนาะเผื่อสนใจ
ด้านนี้นี่จะเป็นอันสีผึ้งนี่นะเป็นสีผึ้ง
พี่ส่งเลยเบอร์ add ไลน์มานะเดี๋ยวพี่จะส่งไลน์ให้ดู เบอร์อะไรคะ จ้ะจ้ะ แล้วพี่จะส่งแปลง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเต
แล้วเบอร์เบอร์ไลน์พี่ใช้เบอร์ไหนเบอร์นี้
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิ
โอเค
กิจจังสิทธิกัมมัง
พี่ add ไปแล้วพี่จะได้ส่งรูปให้ดู
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเต ไอพีก็โต๊ะไอ้องค์การมาตัวหนึ่งกับเก้าอี้ตัวหนึ่ง เออเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้แล้วไปโต๊ะโต๊ะมาวางหนังสือองค์การกับบาทน้ำมนต์
น้องน้อมอ่ะอันนี้ไปเก็บ บาทน้ำมนต์
แล้วก็ยายจะอยู่ทางซ้ายของตา เออนะ
นี่เนาะ
เออเนี่ย
หน้าข้าวแล้วก็ร้อยลา
อันนี้ก็ไล่เรียงเลย ไปคนลูกหลานบริวาร
นี่เนาะ
เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกันนะเนาะ
นั่งจานบน
จ้างไว้ตรงไหน
จ้างจ้างขวามาซ้าย
จ้างขวา
อ่า เชิงเตียนของแล้วมีหลายอันอยู่อย่าง ลิติลิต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 ิมิติมิติมุติมุติจุติจุติจิติโทรนินะมะอิมังอหังมตามิสังขจังนะโมนะมะสีโลเมพุทธเทวันจาพมเทวตาหาทายังนาเยวกเจวะจะปะละเมวิสนุกเจวะสภะกัมมาปสิทธิเมสภะพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเตปิจุเจวนิยะขอจะหอนตัสสะภะคะวะคัสสะอมหิโอกาเสติทาหิมายกยอเพื่อจับปริกรรมทอดถอนเอายังผีร้ายคนร้ายสัตว์ร้ายตลอดจนถึงอสัมภเวสีที่ได้ตกข้องค้างอยู่ในสถานที่เคหสถานบริษัท นายนายพีอ่ะนายพี
พี่พูด
นายพีพูดตลอดจนถึงร้านกาแฟ เพลินฤดีนี่ออกไปแล้วก็จะขออัญเชิญเจ้าที่
อยู่แล้ว
ข้าพเจ้า จะขอ
ข้าพเจ้า จะขอ
บารมีท่าน
บารมีท่าน
ได้ทรงอารักษ์ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติโอวินโยหิติสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปิตวานเมตังสเมตาพทันตาวิกิตจิตตาปริตังพนันตุสเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะวัตุเมเขเตภุมมทาทโยแก่นแคว้นแสนโกฏจักรวาลทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุเชิญมาสถิตเสด็จมาสโมสรสันติบาตประชุมให้พร้อมกันและจงโปรดรับเครื่องสังเวยพรีกรรมอันข้าพระเจ้าทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายขอนมัส อุปาโลมาปนะชายติ ปริยาตัวโลกาโลกีกูจะไหว้พระครูทั้งสี่องค์ตัวหนึ่งจะว่าพระฤาษีนารอดตัวหนึ่งจะว่าพระฤาษียอดฟ้าตัวหนึ่งจะว่าพระฤาษีของศพที่จึงให้กูเรียนทั่วพิภพจบไทยกูจะว่าพระฤาษีตาไฟเธอจึงให้กูขึ้นเอาไปไม้ฟาดอ้าปากร้องตะวัดผีปีศาจละงอบกระหายลงขุมเมื่อพระรันสจิตังหูรูหูรูสหสัตุสัตุ ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนอัน เดี๋ยวขอแรงนะครับเปิ่นมาช่วยกัน ขนเอาของที่เราจะมาถวายวัดนะครับผม โดยคุณป้าลิลลี่นะครับได้ไว้วานเก้าอี้นี่บ่ใจนะ <laughs> เก้าอี้นี่จะเอาไปไว้นั่งที่บ้านครับซื้อตะกี้นี่ คนนี่แม่นหมดเลย เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปทางบนหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดกล้องนะครับพอดีมันยุ่งยากเนาะกำลังขนอยู่
นี่อะไรนี่
โอ้นี่รอพระเอกของเรา สวัสดีครับ <laughs> พระเอกป้าลิลลี่ชอบขนาดนะตนนะ พระเอกของเราพระเอกมิวสิกเรา อ่าเดี๋ยวเข้าไปด้านในศาลาก่อนนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เพิ่นมีการก่อสร้างนะ ตรงนี้ศาลานี่เราคุ้นเคยอ๋ออันนี้สร้างตรงนี้เพิ่มอันนี้เป็นห้องเนาะ อ๋อ สร้างตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับเราได้ซื้อ เอา เดี๋ยวพาชมก่อนนะครับนี่เป็นของที่ซื้อ ซื้อที่ห้างสรรพสินค้าตะกี้นะครับก็เป็นส่วนใหญ่เป็นอาหารแห้งนะครับแล้วก็มี พวกเครื่องปรุงต่างๆเนาะ ก็มีของใช้แบบอย่างเช่น น้ำยาล้างห้องน้ำอะไรอย่างต่างๆนะครับขอเยอะพอสมควรเยอะมากๆเลยแหละรอบนี้เยอะมากๆเลยครับ
เออ เน้นก็เพิ่มเยอะ
มากๆครับ เน้นมีกี่ตนครับประเดี๋ยวครับ
เน้นสามสิบ
โอ้
เจ้าเก้าตนละ
<laughs> รู้เจ้าเก้าแล้วเหรอโอ้เยอะเยอะครับ
เจ้าเก้าละ เยอะละ
นะครับผมก็เดี๋ยวก็ จะเขาจะร่วมกันถวายก่อนแล้วก็รอรับศีลรับปอนกันนะประเคนก่อนเบ็ดเข้าไปประเคน
อาสา
โอเคครับครับ
อ่านั่งเลยนั่งเลย
แล้วหยัดไหม
ด้วย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปันนรโสยถามณิโชติรโสยถาเอวังโหนตุในทิกาการะโอกาสบัดนี้ก็หาว่าเป็นหาวันแห่งการเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มาจดจบถึงเอติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัน ตรายโยสุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อ่าต่อไปก็เป็นการ ขนของครับผม สามเณร อืมแค่หัวอย่างนั้น อืม สามเณรน้อย ตอนนี้มีสามสิบรูปนะครับสามเณรจากคราวที่แล้วเรามามีอยู่ประมาณยี่สิบเนาะ แต่ประเดี๋ยวนี้เพิ่มมาเป็นสามสิบแล้วก็ พระสงฆ์เก้ารูปนะครับโอ้โหถือว่าเป็น เยอะเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้น การเลี้ยงดูการ ดำเนินกิจการบริหารภายในวัดนี่ก็ต้องค่อนข้างที่จะรัดกุมขนาดเลยนะครับ เอ่ออ่าตอนนี้ก็ มีเจ้าภาพนะครับเปิ้นได้มารับเป็นเจ้าภาพในการ มุงหลังคาแล้วก็เทพื้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า ก็ทำเท่าที่จะทำได้ก็คือทำหลังคาก่อนแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ก้อยอันเทพื้นนะครับปูกระเบื้องอย่างนี้นะแต่ว่าในส่วนอื่นที่เป็นฝาผนังแล้วก็การฉาบเสาอะไรอย่างนี้ก็ คงจะต้องรอเจ้าภาพผู้ใจบุญต่อไปนะครับผม โอ้เล็ก มีเจ้าภาพมีเล็กมีอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ช่างก็กำลังทำงานกัน ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่า เป็นวัดน้อยๆนะครับเป็นวัดน้อยๆที่กำลังสร้างขึ้นมา อ่าบักกี่ปีนะครับแต่ว่า ในส่วนของหลังคาก็กำลังเริ่มทำขึ้นมาเนาะ นะครับผม ก็คือมันคุ้มแดดคุ้มฝนได้ก่อนแล้วก็เรื่องอ่าฝาผนังแล้วก็การตกแต่งความสวยงามก็ก้อยบากกับแหมกำนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเราซื้อน้ำมาตามที่วัดศิลาวาสนะครับจำนวนสามสิบแพ็คแล้วก็มีเทียนพรรษาด้วยนะครับ
เสียงเจ้า เราก็จ้าเด้อ
โอ้มืดไปหน่อยกันหน้ามืดหน้ามันนั้นไฟมันบ่ถึงนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปคลิปกันหน่อยนะครับผมตะกี้ในคลิปต่างๆรายละเอียดต่างๆนะครับก็คือผมเดินทางไปงานบวงสรวงนะครับที่อำเภอฝางแล้วก็ลวดเอา อาอาหารแห้งนะครับคุณ คุณป้าลิลี่นะครับเปิ้ลได้ไหว้วานให้ได้ไปซื้ออาหารแห้ง ที่มันสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็อ่าเป็นประโยชน์ก็อ่าเป็นประโยชน์ต่อพระแล้วก็สามเณรที่เปิ้ลอาศัยอยู่ในท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเณรตอนนี้มีประมาณสามสิบรูปแล้วก็พระสงฆ์ประมาณเก้านะครับฆราวาสยังมานับเตือนนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยภารกิจเป็นด้วยไปด้วยดีนะครับผมก็เดินทางไปซื้อแล้วก็ถวายรับบุญ ทั่วหน้าพร้อมกันนะครับผม คุณผู้ชมเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าเดี๋ยวเอาข้าวสารไปให้ลุงผายเนาะหรือว่าผมว่าคลิปใดผมว่าแต่ว่าอนาคตอันใกล้นี่แหละ ก็เอาข้าวสารไปไล่แจกแจกแจกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ